อาชีพล่าสุดก่อนจะมาทำกับ FINNOMENA โอ๊คเป็นพ่อค้า สวัสดีครับ โอ๊คครับ ปัจจุบันเป็นผู้แนะนำการลงทุนอิสระกับ FINNOMENA ครับ
วิทย์นะครับ เป็นผู้แนะนำการลงทุนอิสระเปิดร้านขายยาเป็นของตัวเองนะครับ
ผมชื่อมนูสว่างแจ้งนะครับ เป็นอดีตผู้จัดการใหญ่บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยนะครับ
ชื่อแสนครับ ปัจจุบันก็เป็นเภสัชกรการตลาดประจำบริษัทยาข้ามชาติแห่งหนึ่งครับ
ผมชื่อเบนซ์นะครับผมพอเข้ามหาลัยก็เรียนเกี่ยวกับการครัว ก็ทำงานในครัวมาตลอดครับ ผม มาจากศูนย์ทางด้านการเงินจริงๆครับ
คือโอ๊คอยากเข้ามาทำในสายเนี้ยมานานแล้วล่ะ เราก็ทำธุรกิจแล้วก็ถึงจุดหนึ่งที่โอ๊คคิดว่า เอ้ย โอ๊คมีเงินลงทุนที่ก็เยอะพอสมควร แล้วพอเราคิดว่าต้องดูแลเงินลงทุนขนาดที่เราเชื่อว่าใหญ่ขึ้นแล้วกัน เราก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่ศึกษามันจริงๆ ทีนี้ศึกษาปุ๊บก็คือเห็นโอกาสในทันที ที่เราบอกว่าเราเห็นโอกาสคือเราเรารู้แหละว่า performance ของ FINNOMENA มันดียังไง เราใช้แล้วเรารู้สึกว่าพอร์ตมันดี ทีนี้เรามองไปเนี่ยโอกาสมันเต็มไปหมดเลย
ดั้งเดิมที่เราดูแลลูกค้าระดับ สิบ ล้านขึ้นไปอยู่แล้วของธนาคารหนึ่งนะครับ ตัวเราเองอะครับทำพอร์ตเอง อ่านข่าวเองทำสรุปว่าตัวไหนควรลงทุน ตัวไหนไม่ควรลงทุน แต่ที่ FINNOMENA คุณเพียงแค่เข้าไปมีข่าวสารให้ดูตลอดมีนักวิเคราะห์ที่วิเคราะห์ข่าวสารได้ตรง แล้วก็มี weekly มี portfolio ให้เลือกหลายรูปแบบตามสไตล์ของลูกค้า เรียกว่ามีเครื่องมือให้เราครบทุกอย่างในที่เดียวครับ
แล้วครับสิ่งที่สำคัญมากๆเลยของการดูแลลูกค้าวันนี้คือ เราคงต้องทำความรู้จักลูกค้ามากขึ้นนะว่าวันนี้เขารู้อะไรบ้าง
มันมีอยู่วันหนึ่งผมได้ไปเปิดเจอคลิปที่ดรเมธีแกพูดถึงอาชีพ เอฟ เอ ครับ ก็จากการที่ผมดูซีรีส์ของดรเมธีครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมอ่ะเป็นนักลงทุนลงทุนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ลงทุนอยู่ในกองทุนรวมเนี่ยประมาณมากกว่า สิบ ปีแล้ว ผมจะมีกลุ่มเพื่อนของผมที่แบบว่าเรามานั่งคุยแลกเปลี่ยนเรื่องการลงทุน ซึ่งผมก็จะชอบแนะนำเขา ถ้าแบบเขาแบบไปซื้อกองทุนหรือว่าหุ้นที่ผมแนะนำเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ผมแบบฟินอะไรเงี้ย
ทาง FINNOMENA เนี่ยมีบลจให้เลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการดำเนินงานและการลงทุนเป็นหลักนะครับ มีเครื่องมือที่ช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับ เอฟ เอ ก็คือพวก เอฟ โฟร์ เอ หรือว่า Fund Supermart นะครับ อีกทั้งยังมีโครงการที่ช่วยผลักดัน เอฟ เอ ให้เติบโตด้วยครับ ผมก็เลยเลือก FINNOMENA ครับ
ทำไมถึงเลือกเนี่ยก็เพราะว่ากระบวนการของ FINNOMENA เนี่ยค่อนข้างทันสมัยก็คือใช้ เอ ไอ เนี่ยมาช่วยนะครับในการคำนวณคณิตศาสตร์สถิติต่างๆ
โดยที่ทั้งสองโมเดลนี้จะมาช่วยการทำงานกับ Random Forest เรียกว่าเป็นโมเดลประเภท Ensemble Model นั่นเองครับ
ก็คือมีทั้ง เอ ไอ และคนบวกกันคัดเลือกกองทุนที่ดีที่สุดเนี่ยให้นักลงทุนซึ่งกระบวนการเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นการลงทุนในกองทุนที่ค่อนข้างดีนะครับและสร้างความมั่นใจให้กับทั้ง เอฟ เอ และความมั่นใจทั้งผู้รับการลงทุนนะครับ
เพราะการที่เราได้ร่วมงานกับ FINNOMENA ครับเรามีโอกาสเติบโตในเส้นทางของการเป็น team leader ได้ด้วย ทุกคนที่ทำงานอยู่กับโอ๊กในตอนนี้ครับถ้ามีความตั้งใจจริงในการทำงานนี้เนาะเขามีโอกาสก้าวขึ้นเป็น team leader ได้ หลังจากร่วมงานกับ FINNOMENA มาสองปีเนี่ยตอนนี้โอ๊กมีทีมเป็นของตัวเองแล้วแล้วทีมเราเนี่ยดูแลพอร์ตการลงทุนของลูกค้ามากกว่าห้าร้อยล้านบาทแล้วนะครับ
เหมือนจะลดคำว่าลดหมายว่าต่ำกว่าคาดนะครับ ซึ่งน่าจะเปิดทางให้เฟดได้เริงร่าแล้วก็สนับสนุนตลาดหุ้นได้
ผมประเมินว่าณตรงนี้มันอยู่ในลักษณะที่ชะลอตามที่เขาคาดชะลอใน rate ที่เขารับได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มประเมินแล้วว่า
ที่นี่มีนักวิเคราะห์มีทีมงานที่อยู่หลังบ้านที่เก่งมากนะครับ ผมประทับใจตอนที่มีการแจ้งเตือนเรื่องประเทศจีนนะครับ All China ก็จะมีการแจ้งเตือนมาบอก เอฟ เอ ทุกท่านเลยว่าอย่าให้ลูกค้าลงทุนนะครับ ผมชอบตรงนี้ที่สุดนะครับ ไม่เหมือนตอนที่เราทำงานดูแลลูกค้าอยู่ที่แบงก์ไม่ไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ เราต้องดูเอง มันเป็นอะไรที่อันตรายกับลูกค้าครับผม
FINNOMENA ก็จะมีระบบการเรียนรู้ออนไลน์ใน BFIN Teachable แล้วก็พวกเอกสาร weekly หรือ monthly ต่างๆ ที่ FINNOMENA ได้อัปเดตให้ผม อันที่สองเนี่ยก็คือทีม support ของ เอฟ เอ Partnership อะครับ ผมได้รับการ support อย่างดีจากทีม ผมมีความสงสัยตรงไหน ผมไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย ผมสามารถติดต่อทีม support ได้ตลอดเวลา
นโยบายของ FINNOMENA เนี่ยเน้นการให้ความรู้ผู้ลงทุนทุก Channel ผมถือว่าเป็น University of Investment Online ซึ่งเราสามารถเนี่ยหาข้อมูลเรียนรู้ได้ไม่มีวันจบสิ้นเลยนะครับ อยากรู้อะไรก็ไปที่เว็บ FINNOMENA สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า FINNOMENA เนี่ยให้กับสังคมนักลงทุน โดยเฉพาะ เอฟ เอ เนี่ยได้เรียนรู้ โน้ตฮาวต่างๆ
เวลาไปเจอลูกค้าส่วนใหญ่เราคุยเรื่องอะไรกันก่อนครับ
ตอนนั้นก็คือมีโครงการที่ชื่อว่า เอฟ เอ พี แล้วนะครับ ที่ดรเมย์เป็นคนจัดทำขึ้นมา ผมก็ได้เข้าร่วมโครงการนั้น พอที่ผมดูแลเนี่ยครับทั้งหมดประมาณ สองหมื่น บาท แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เอ ยู เอ ของผมวันนี้เติบโตเป็น สี่สิบห้า ล้านบาทแล้ว โตขึ้นกว่า สองแสนสองหมื่นห้าพันเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบปีต่อปีนะครับ ก็คือถ้าไม่มี FINNOMENA นะครับ ผมอาจจะมาไม่ได้ไกลขนาดนี้ก็ได้ครับ
สำหรับคนที่ยังลังเลอยู่นะครับว่าจะสมัครกับเราดีหรือเปล่า วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้ร่วมงานกับผม และก็ FINNOMENA นะครับ คุณไม่ต้องกังวลครับ แค่มาแต่ตัว แล้วปล่อยให้ FINNOMENA สอนงานที่เหลือให้คุณครับ FINNOMENA มีพร้อมทั้งการอบรม มีพร้อมทั้งเครื่องมือ มีพร้อมทั้ง portfolio ที่ให้คุณนำไป ใช้กับลูกค้าหรือว่าญาติพี่น้องของคุณได้ มาร่วมคว้าโอกาสสู่เส้นทางอาชีพที่ปรึกษาการลงทุนส่วนตัวกับเราครับ